สวัสดีครับวันนี้ร้านราชาหัตถกรรมล้านนานะครับ แนะนำธรรมาสน์พร้อมฐานแล้วก็โต๊ะข้างอีก 2 ตัวนะครับ ขนาดของธรรมาสน์1เมตรคูณ1เมตรนะครับ เราจะเรียกว่าธรรมาสน์ลายไทยนะครับ ขาซี่เป็น แบบฉบับของล้านนานะครับ มีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ที่นั่งก็กว้างนะครับ1เมตร แล้วก็เป็นลายไทยเป็นไม้แกะนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ผสมนะครับ ภาพที่เห็นตรงนี้เป็นไม้สักนะครับ แล้วก็ ด้านล่างเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ เราปูไม้อัดหนานะครับ ส่วนฐานก็เช่นกันนะครับ แกะลายนะครับ แต่ก็ เจ้าอื่นอาจจะไม่แกะตรงขานะครับ แต่ร้านเราเนี่ยแกะตรงขาด้วยนะครับ ขาโต๊ะนะครับ เลยมีความสวยสดงดงามด้านซีกนะครับ ขาทุกขาโต๊ะข้างเราก็แกะนะครับ นอกจากไม้เนื้อแข็งนะครับ ปูไม้อัดหนาแล้วท่านสามารถที่จะสั่งเป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมด หรือไม้สักทั้งหมดก็ได้นะครับ ซึ่งมีราคาแตกต่างกันนะครับ เราจะส่งทั่วประเทศ ส่วนค่าส่งนะครับก็สามารถสอบถามได้ว่าคุณอยู่อำเภอไหนจังหวัดไหนนะครับ ค่าส่งจะราคาเท่าไหร่ก็สอบถามที่ ID Line 0956925563 หมายเลขโทรศัพท์ก็เบอร์เดียวกันนะครับ 0956925563 ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ